เขาเป็นผู้ชายที่แพ้เสียง
ทุกเสียงที่มัน noise เขาหนูนั่งตรวจเทปรายการอะ
เออ
มันก็ใส่หูฟังที่ตัดเสียงข้างนอกแล้วนะ
เออ เออ
มันยังไงรู้ป่ะ หนูก็กลนใช่ไหม
เออ
สักพักนึงหนูก็เอ๊ะทำไมกูหายใจไม่ออกแม่งดันคอหนู เขาอาจจะรำคาญอีโยเพราะว่าอีโยเป็นคนไม่ชอบคาดเข็มขัดนิรภัยคือถ้ามันไม่คาดมันจะปิ๊บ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 แบบเริ่มละ
อ่า มันจะดัง
seat belt
เออคือค่ะ
อีโยก็กูคาดอยู่อีสัส มันก็ยังปิ๊บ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 อยู่หัวหนูหงุดหงิดก็เลยด่าเป็นภาษาอังกฤษอีโยก็เลยโมโหบอกว่า มึงให้กูลงตรงนี้เลย
เรื่องเนี้ยยังไงขี้เกียจเรา
คือบางทีเราก็เหนื่อยเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเรา
มาละ
ทำมาแต่ตัวหนูจะเป็นอย่างงี้ เขาก็จะงอนไม่คุยกับเราครึ่งวัน
หรอ
หนูก็แบบอ้าวให้มันจบไป จบไป
ฝากกดไลค์กดแชร์รายการมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชาย และกด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรีด้วยนะคะ
มนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายค่ะวันนี้เราจะมาเมาส์ผู้ชายของคุณฝนค่ะมอนสเตอร์ฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ หลายคนอยากจะรู้เรื่องผัวกูมากเลย
เป็นยังไงเธอเป็นคนที่แบบว่าด่าคนทั้งโลกได้ แล้ว
มาชมปะเนี่ย
อยากจะเมาส์เรื่องสามีแล้วสามีจะเหลือเหรอ
ค่ะ ได้ เรื่องสามีก็คือที่สุดผัวนี่เป็นฝรั่ง
สายฝอ
สายฝอเขาอะฝอเราก็ฝอเหมือนกันฝออือนอฝืน
นี่แต่งงานมากี่ปีแล้วนะ
หนูแต่งงานมาประมาณปีนี้12ปีแล้วแม่หมายถึงคบกัน12แต่ว่าแต่งงานจริงๆประมาณ7ปี
แต่งมา 6-7 ปี
6-7 ปีอยู่ด้วยกันมา
แล้วเป็นไงคือแล้วด่าเขาได้ไหม
โอ้โหสุดแรกๆก็ค่อนข้างเมื่อยมือ
สปีกแบบนี้
ค่อนข้างเมื่อยมือเพราะว่าเวลาเราด่าภาษาไทยเนี่ยมันจะถึงเครื่องกว่าแต่บางทีใช่ป่ะมีคำสลับแสลงสเลิงอะไรอย่างเงี้ย
หรือเวลาเราด่าแล้วเขาไม่รู้เขาเข้าใจไหม
เขาก็ไม่ได้เข้าใจหรอกแต่เราแบบหลังๆมาก็ก็ไม่ต้องด่าละกันแต่ก็มึงอยากจะโวยวายอะไรมึงก็โวยวายไปอะไรเราก็เล่นน้ำตา
เธอเป็นบทนางเอกเหรอ
แต่เราแกล้ง
รู้แล้วแต่ว่า
<laughs> การแสดงเราต้องมา
แต่เธอเป็นแบบผู้หญิง soft เหรอเวลาอยู่กับผัวนี่คือเป็นยังไงเป็นคนยังไง
ไม่ใช่บางทีก็แล้วแต่ถ้าเกิดช่วงเมนมาแล้วก็
อ๋อมันเรียกอารมณ์ได้
emotion หน่อย มันก็เรียกอารมณ์ได้บางทีก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรมึงร้องไห้ทำไม
ไอ้เวลาอยู่กันเนี่ยคือเป็นแบบนี้เลยไหมเป็นตัวของตัวเองปะ
ไม่เป็นคือถ้าเกิดเข้าบ้านก็จะเป็นก็ปกติก็ไม่ได้อะไรกันมากมายก็จะคุยแต่ผัวหนูเนี่ยจะเป็นเรื่องเขาจะไม่คุยเรื่องไร้สาระ
อ๋อเขาเป็นคนแบบ
ก็เป็นเนิร์ด
เอาเป็นเนิ
ก็เป็นเนิร์ดเป็นนักวิชาการก็เป็นโปรแกรมมี่
ร์ด โปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์เป็นโปรแกรมเมอร์
อ่ะเรื่องแรกเขาเป็นผู้ชายที่แพ้เสี
โอเค สุดๆไปเลย
ยงของเรา
ไม่ใช่ทุกเสียงที่มัน noise เขา
อย่างเช่น
คือ อย่างเช่นเขาแบบแพ้เสียงดูดเครื่องดูดฝุ่น
ไม่ได้
คือถ้าเกิดสมมติว่านางทำงานอยู่แล้วหนูดูดตอนนั้นอะ
เออ
จริง
คือไม่มีสมาธิในการทำงาน
คือกรี๊ดออกมาเลยคือเหมือนเป็นบ้าคือเขา sensitive เรื่องเสียงมากหนูทำอะไรกึกกักกึกกักอ้าวโอ้ คือแบบจะตายเขาจะตายคือไม่ได้
แสดงว่าเวลานอนนี่คือต้องเงียบกริบ
แม่รู้ไหมทุกวันนี้อ่ะเดี๋ยวนี่บอกรายการแรกเลยนะเพิ่งมาแยกกันนอนเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนนี้
ชีวิตมีความสุข
มากมากเขาก็รู้สึกว่าเขาหลับได้ลึก
คือพี่ซีเป็นอย่างนี้คือฉันก็กินเหล้าเนาะฉันก็ไปดื่มมาอะไรเงี้ย
แม่เป็นป่ะ เออเออ
เวลากลับเข้ามาฉันก็จะเปิดประตูเอี๊ยะย่องเข้าไปแล้วฉันขึ้นเตียงท่าไหนฉันต้องอยู่ท่านั้นห้ามแบบจามเจิมห้ามหายใจแหละ
โอ้ โอ้มันจะแบบ
คือแบบอึดอัดมากคือ
คือเขาแอะเออเอออะโออะเออเออแอะได้ผมแบบเพราะว่าเมาแต่ก็ยังรักษาความสะอาด เมาแต่ก็ยังรักษาความสะอาด
ฉันไม่เคยได้สระผมเลยนะฉันเมามา
หรอ จริงเหรอหนู
แต่ฉันไดมันได้ยินนะ
แล้วหนูแบบ เอ้ยกูจะทำยังไงดีวะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยว่าแก้ปัญหาแล้วก็เนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนอนต่างคนต่างอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ กลับรักกันมากขึ้นป่ะ
กับก็รักกันมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจเขาคือมันอยู่กันมาเป็นเกิน10
เออ เออ
ปีแล้วแม่มัน
มันเข้าใจแล้ว
ไม่ได้มีการมาแบบว่าโอ๊ยอีดอกแบบว่า
เออ ฉันเคยนะเวลาจะไดผมคืออยากสระฉันต้องเอาไดแล้วย่องลงไปข้างล่างไปไดข้างล่างกลัวผัวด่าแบบด่าด้ามกินเหล้าอีกอันนี้โดนด่าทุกลากแต่อยากสระผม
แป๊บนึงนะเมาก็เมา
<laughs> กว่าจะขึ้นบันไดรอบแรกก็เหนื่อยแล้ว
เมาก็เมา มันเหนื่อยอ่ะ
ต้องเดินลงไปใหม่เพราะอยากสระผมแล้วไม่อยากโดนด่า
เจงแล้วก็ผัวหนูอีกอันหนึ่งคือเขาเป็นโรคที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่ safety สุดๆไปเลย
อย่างเรื่องอะไร
คืออย่างเช่นสมมติว่าเขาขับรถอย่างเงี้ยพี่โยมานั่งด้วย
อ่ะ เออ
เขาอาจจะรำคาญอีโยเพราะว่าอีโยเป็นคนไม่ชอบคาดเข็มขัดนิรภัย
อ่า
แล้วรถยุคใหม่อ่ะคุณพี่คือถ้ามันไม่คาดมันจะปี๊บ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 อีโยรู้มาอีโยก็จะเอาเข็มขัดนิรภัยนะล็อกไว้แกล้งๆทีนี้มันก็ดังๆปิ๊บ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 อยู่นึกออกปะ
มันจะดัง
ผัวฉันก็จะแบบเริ่มละ seat belt
เออสิแล้วอ่ะ อ่ะ
อีโยก็กูคาดอยู่อีสัส กูคาดแล้ว สักพักเสร็จ มันก็ยังปิ๊บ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 อยู่ใช่ป่ะอีโยก็แบบโอ๊ยมึงให้กูทำไงเนี่ยอีโยเขาก็ปึ้งล็อกมันจะไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้สัญญามันก็ยังปิ๊บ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 อยู่ใช่ป่ะแล้วสักพักเสร็จผัวหนูหงุดหงิดก็เลยด่าเป็นภาษาอังกฤษว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารถมันเบรกแล้วมันไอ้เนี้ยอยู่อ่ะบินออกไปเลยค่ะอยู่บินออกไปทะลุนู้นเลยนะ
เออ อ๋อ สอน
นู่นนี่นั่นสอนสอนสอนอีโยก็เลยโมโหบอกว่า
สอน
มึงให้กูลงตรงนี้เลย ผัวเป็นซีเรียสผัวเป็นแบบปลอดภัยผัวเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้แบบแค่เตือนแล้วก็เอาไปงั้นคือเธอจะต้องปลอดภัย
ใช่ปลอดภัย
มีอีกไหม
มีแล้วก็คือเหมือนแบบประมาณแบบเขาก็จะมีความแบบว่าสมมติแบบไปร้านโยหรืออะไรเงี้ยเพื่อนหนูมันแต่ละคนมันก็เสียงดังอ่ะนึกออกปะคือเสียงดังกันหมดอะไรเงี้ยเสียงดังกันหมดผัวหนูก็ไปนั่งเล่นไฟแช็กอย่างเงี้ย
เออ ทำไม
ดูไฟ เพราะไม่อยากคุยกับคนเอ้ยเขา introvert ไปป่ะเมียอินเทอร์เน็ตขนาดเนี้ย
แล้วมีความสุขกับการดูไฟ
แล้ว เพื่อนก็ผมโอเคปะเนี่ยคือแบบทุกคนมันคือมัน
อาจจะเป็นการเรียกความสงบให้กับตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะอ่ะ
อะไรอย่างนั้นแต่ทำต่อหน้าเพื่อนเลย
เอออ๋อ
ก็เลยบอกว่าเอ้ยคือแปลกๆหลังๆมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกำลังจะไปฟุกุโอกะการเดือนหน้ากับกระเทยทั้งหมด14คน
อ่า มันเป็นเมืองที่เงียบสงบนะเธอ
เป็นเมืองที่เงียบสงบแล้วผัวบอกว่าผัวขอไปด้วยกูบอกว่ามึงแน่ใจนะ
แน่ใจนะขอมาเองนะ
แล้วอีนิวไปมาเดี่ยวไปมาม่วงไปทุกคนไปกระเทยหมดเลยแล้วก็บอกอีนิวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราต้องเช่าบ้านอยู่รวมกันผัวกูเราบอกกูบอกว่าฟังนะห้ามบ่นอะไรเด็ดขาดเลยนะ
เออ
มึงห้ามพูดอะไรเด็ดขาดเลยนะก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะแบบว่านู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
นางเคยไปกับแก๊งเรายัง
คือนางอ่ะเข้าใจโหมดไงเข้าใจไหมนางเข้าใจโหมดว่าแบบว่าชนงชนีกระทงกระเทยอะไรเงี้ยนาง get feel อะไรเงี้ยบางทีนางก็หนูเดินเดินดูว่าเฮ้ยมึงผัวกูหายไปไหนวะ
เออ เออ เออ
อีดอกเดินเข้าป่า
คือกูขอความสงบนิดนึง
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งเสียงเขายิ่งไม่ได้อยู่เนาะเสียงเยอะๆเนี่ย
ไม่ได้ก็คือเดินไปอีกแบบวิเวกแล้วคือแต่งตัวกระเทยแต่งตัวแต่คนกล้าเดินด้วยดิ เอ้ยค่อนข้างงง
แล้วเสียงที่แบบเบาที่สุดแต่สามารถทำให้ผัวรำคาญที่สุดคืออะไร
ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบสมมติหนูนั่งตรวจเทป รายการอะ
อ่ะ
มันก็ใส่หูฟังที่ตัดเสียงข้างนอกแล้วนะ
เออ เออ
แล้วหนูก็นั่งไกลอย่างนู้นอะ มันยังไงหรือว่าว้าว ว้าว จริง แม่เรื่องจริงไม่อำนะหนูคิดในใจมึงได้ยินได้ไงวะ มึงก็ใส่
แล้วทำไมแล้วมันได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
มันก็
เสียงที่มันเล็ดเล็ดลอดออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันเซนซิทีฟมากเว้ยหนูถึงบอกว่ามึงเกิดมาชาติที่แล้วว่ามึงเกิดเป็นอะไรวะ มึงเป็นอะไรกับเสียงมากป้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนกลางคืนมีการอุดหูไหม
เขาไม่ก็ถึงต้องแยกกันแล้วไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีสมมติว่าช่วงที่แต่ก่อนนอนกับหนูแล้วเวลาแบบหนูแห้งๆหนูเมาๆอะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่ทำ เออ
อันนี้หนูเป็นนะหนูก็กลนใช่ไหม
เออ
แล้วสักพักหนูว่าเอ๊ะทำไมกูหายใจไม่ออกแม่งดันคอหนู จะไปปะจะเข้าใจปะแม่งไม่อยากให้เรากลนอ่ะมันคงไปอ่านอะไรมาแล้วแม่งพลิกแล้วแม่งดันคอขึ้นกูขึ้นอย่างเงี้ย
จริงเหรอ ไม่ได้ยินกูแน่
กูก็ ทำไมกู
เอากูตาย
แล้วคือคิดได้ใจว่าทำไมกูนอนไม่สบายเลยวะมันบอกเธอนอนกลนมากเลยอ่ะกูบอกอ่ะสบายเสร็จมันก็ให้หนูนอนหนูก็กลนอีกแม่งก็พลิกอีกทั้งคืน
กูแยกห้องเลย
ทั้งคืน
เออ
หนูเลยบอกว่าโอเคมันอยู่กันด้วยกันไม่ได้หรอกก็อ่ะแยกไปละกันอย่างนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องปวดหัวคือผัวเป็นคนที่จริงจัง
จริงจังมาก
จริงจังสุดๆเกินเรื่อง
ทุกอย่างถาม AI หมดอะไรนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยมึงถาม AI
ที่เขามี AI เพราะเขาต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง
ใช่เขาก็จะมีข้อมูลทุกอย่างเขาก็จะมีข้อมูลที่ถูกต้องสมมติว่าการซักผ้าของหนูเนี่ยจะไม่ถูกใจเขาเพราะเวลาเราซักผ้าคนไทยชอบใส่ไอ้นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะๆ
คือจริงจัง อืม เออเออเออ
ไม่ได้เคมีคอล
<laughs> จริงเหรอ
เธอไม่ได้
ต้องเป็นออร์แกนิกอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันจะต้องไม่ได้เธอต้องเป็นอันนี้มัน มันไม่ถูกต้อง อีดอกเคยมีนะมีอย่างนี้ด้วยนะวันดีคืนดีมันบอกมึงอยากซักมากใช่ไหมไหนมึงทำขั้นตอนให้กูดูดิอีดอกยืนสอบ หนูเม่อลอยเลยอะแบบทำไมกูโตขนาดนี้แล้วกูต้องแบบ ยืนซักผ้าทำวิธีการซักผ้าให้ผู้ชายคนหนึ่งดูหลังจากนั้นมาอีฝนห้ามแตะต้องอะไรในบ้านเลยเลิศปะอีดอกเหมือนคุณหนูแล้วหนูห้ามดูการทำความสะอาดของเขา
ห้ามดูเหรอ
ห้ามดูห้ามเห็นห้ามนั่งอยู่
ทำไมอ่ะ
เพราะรำคาญ มันอาจจะคิดว่าเราเป็นขยะหรือเปล่า
แสดงว่าที่บ้านนี่คือเป็นระเบียบจัดเสื้อผ้าต้องเรียงอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นระเบียบมาก เรียงแต่ว่าก็เรียงในระดับหนึ่งเรียงระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่แบบว่ามุมนี้องศาอะไรอย่างเงี้ย
ในของเขา เออ แล้วเรื่องจริงจังไปจนถึงเรื่องแบบเวลาพูดคุยอ่ะเคยคุยเล่นกันไหมหรือว่าจริงจังทุกเรื่อง
จริงจัง คือสมมติว่าหนูนินทาคนนางก็จะเหม่อลอย
คือจริงจังในที่คือชอบอะไรที่มีสาระถูกไหม
เขาจะคุยต้องมีสาระคุณจะมาคุยกับฉันแบบว่าโบโบเบเบ้เนี่ยคุณต้องมีชุดความรู้มาด้วยหนูไปนิวซีแลนด์เขาก็เป็นแบบเป็น road trip กันใช่ไหมหนูก็บอกอุ๊ยอีดอกน้ำมาได้ไงวะอันนี้มาได้ไงวะไดโนเสาร์มาได้ไงอ่ะอีตอบได้ กูแบบอีดอกเลิศอ่ะกูแบบกูต้องมา
จริงจังทุกเรื่อง
จริงจัง
อย่างนี้กินเหล้าด้วยกันได้แบบว่าเขาเป็นสายแบบมีสาระต้องคุยแบบอาจจะเรื่องการเมืองเรื่องปรัชญาชีวิตใช่ไหม
สุดสุดสุด deep เลยไปได้เลย
เหมือนผัวฉัน
deep deep ได้เลย
แต่เราคืออยากเฮฮาเล่นมุกโบ๊ะบะปัญญาอ่อน
เอ อไม่ได้ไม่ได้เขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าการออกมาแบบไร้สาระ
เออ เธอไปหาผู้ชายแบบนี้มาจากไหนอะ
ฉันไปหาจากไหนล่ะฉันก็กินเหล้าแล้วฉันก็
เอ้าก็เขากินเหล้าเขามันไม่ได้ใช่สายเดียวกันเปล่า
อีบัวหนูแดกเหล้าสุดๆไปเลยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ก็ไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันได้หรอ
แต่เขาก็ต้องชอบความแบบเฮฮาอะไรของเรา
เขาเฮฮาได้เฮฮาเขาบอกว่ามึงทำไปเลยเต็มที่ถ้าวันไหนหนูมีปาร์ตี้แล้วหนูบอกว่าวันนี้มันจะเป็นงานงี้แล้วหนูไม่ไปเฮ้ยทำไมไม่ไป
อ่า อ๋อ support
มึงต้องไป
เออเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเขาอิจฉาคือตามใจสนับสนุนให้ออกไปปาร์ตี้เขาออกไปดื่มเลย
มากสับ ออกไปเลยค่ะเชิญออกไปเลยค่ะแบบว่า
หรือเขารำคาญเรา
น่าจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะแบบว่าอยู่บ้านแล้วก็มีความแบบส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ว่านางก็จะมีความแบบว่าเหมือนแบบว่าชอบให้ไปเจอคนรู้ว่าการที่ออกไปแล้วมันจะได้
เออ
connection รู้ที่ออกไปแล้วเธอจะ
อ่า
relax
ขนาดให้ออกไปนั้นเรื่องสาระนะเขามองการไกลเรื่องการทำงานเรื่องมี connection
เฮ้ยควรจะไปนะแบบว่านู่นนี่นั่นก็จะมีมุมมองให้อะไรเงี้ย
แล้วเคยว่าไหมถ้าเรากลับมาแล้วแบบเรามีเมาสงะสงะอะไรเงี้ย
ไม่เคยว่ามันก็ทิ้งหนูเป็นขยะอยู่ตรงนั้นมันก็นอนไปเลยล่าสุดหนูเมาไม่ไหวแล้วเมาไม่ไหวแบบเมาสุดๆสภาพคือกินตั้งแต่บ่ายโมงกับเพื่อนรัก
ยังไงนะขอเบอร์ผัวหน่อย
ไอโอ๊ต
เออ
ชีวิตอ่ะ
เออยังไงเพื่อน
กูบอกมึงเลยนะ
เออ
ท้ายของชีวิต
มีใคร
มีแค่มึง มือกูตลอดไป
โอเคโอเค
อย่าบอกผัวกูนะ
เออเออ
ว่ากูติดเหล้า แม่เข้าใจว่าพอกินเหล้าแล้วมันไม่กินข้าว
อ่ะ
แล้วมันลืมความมันสนุกจนมันลืม
เออ
คืออ้วกก็ไม่มีอะไรจะอ้วกออกมาหนูก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอีเลขามันมาส่งหนูที่บ้าน
เออ
หนูก็เปิดประตูมาผัวหนูอะ
เออ
หนูนอนเลยอะมันก็ให้หนูนอนอย่างนั้นอะ
ตอนนั้น แต่ก็ไม่ได้ว่า
ไม่เคยว่ามันก็ทิ้งหนูเป็นขยะอยู่ตรงนั้นมันก็นอนไปเลย
แล้วเอื้อมไหมเอื้อมไหม
อย่างนี้ ไม่เอื่อมแต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เวลาหนูจะบอกว่าโอเควันนี้เดี๋ยวจะไปกินเหล้าใช่ป่ะ
เออ
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินอย่าลืมกินข้าวนะ
<laughs> เออ
กูว่าเฮ้ย ผิดไปหมดเลยอะแบบต้องห้ามกินเหล้าปะวะ
ไม่ยังไงก็แก้ไม่ได้ยังไงก็ดื่มอยู่ดี
แกไม่ได้ อย่าบอกผัวคุณนะ ว่าคุณติดเหล้า
เนี่ยแหละดื่มจนแบบไม่ไหวไม่สบายอีกวันแล้วเขาดูแลไหม
มันจะเป็นอย่างนี้แม่สมมติว่าอีผัวนัวไม่รู้เป็นโรคอะไร
อืม
สมมติว่าเรารู้ว่าอีพรุ่งนี้แม่งเป็นวันหยุดเราจะแดกเหล้าวันนี้ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บแล้วอีกวันหนึ่งอีนี่ชอบ
อ่า
booking ทำกิจกรรม แล้วเราก็จะไปแบบด้วยความร่างแบบฝืนๆเวลานั่งกินข้าว
เดี๋ยวไม่ลง
แม่งทำอย่างเงี้ย เธอมากับฉันเธอเหมือนไม่มีความสุข
<laughs>
เธอไปกับเพื่อนเธอเหมือนมีความสุขมากมาย
เลือกวันดีๆเลย
ทำไม เธอมากับฉันเธอไม่ค่อยดื่มเลยโหกูคิดในใจถ้ากูเข้าไปอีกอันเนี้ยมันจะพุ่งออกมาแล้วนะ หนูนะก็ต้องแบบได้เดี๋ยวกินแก้วนึง
ฉันก็ฝืน
แล้วเหมือนแบบเหมือนซอมบี้ร่างแบบเธอมากับฉันเธอมีชีวิตเธอเหมือนไม่มีความสุขแต่ทำไมเธออยู่กับเพื่อนเนี่ยเธอร่าเริงแจ่มใส
เออ
เธอเป็นคนอย่างนั้น
พออยู่กับฉันทำไมมันแบบมันเป็นอะไร
เธอมันเป็นอย่างนี้เธอแห้งเหี่ยวเหลือเกินแล้วกูก็คิดในใจแล้วมึงบุกวันที่กูก็แบบ
<laughs>
เข้าใจปะ
เข้าใจสุดๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยยังไง
ทุกครั้งตลอดไป ค่ะ ขี้เกียจเอา
คือ ขี้เกียจเรา
คือเดี๋ยวพอเนี่ยชาวเน็ตก็จะบอกว่าหน้าตาก็เหี้ยกูเป็นกูก็ไม่เอามึงหรอกค่ะพักนะคะชาวเน็ตกูรู้นะคะว่ามึงจะคอมเมนต์อะไรนะคะกูก็ไม่ได้สวยนะคะคือเราก็ไม่ได้สวยมากมายแต่หมายถึงว่าเราไม่ได้
<laughs> แต่เราก็มี
แต่เราก็มีอะไรดี
อ่า
เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของแบบว่าคนที่มันคบกันมาอยู่ระยะหนึ่งช่วงวัยรุ่นมันก็เป็นฮอร์โมนใช่ป่ะมันก็เป็นฮอร์โมนความพุ่งพล่านของตามนั้นไปเราไม่ได้เบื่อผัวเราไม่ได้อะไรแต่เราอาจจะเป็นเรื่องเบอร์
เออ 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 คือบางทีก็เหนื่อย
คือบางทีเราก็เหนื่อยบางทีเราก็อะไรแต่เราก็ต้อง feed เขาบ้างเพราะว่าเขาเราก็ต้อง
อ่า
feed เขาบ้างอ้าวมันก็เหมือนสิงโตฮะ
เดี๋ยวมันไปเออ
สิงโต อ่ะสิงโตที่ให้อาหารหนึ่งครั้งสัปดาห์แล้วมันอยู่ไปเลยหนึ่งอาทิตย์ใช่ป่ะพอมันย่อยเราก็ค่อย feed ใหม่แล้วก็อ่ะถ้าเรา take มันอย่างเงี้ยมันก็จะ happy ไงเข้าใจป่ะ
เอ
เหมือนแบบประมาณ
อเดี๋ยวมันจะถ้าเราไม่ฟีดเลยมันก็จะเป็นสิงโตผอมๆเนาะมันก็จะโหยหา
มันก็จะรู้สึกว่าแบบมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ให้เลยหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยมาที่แบบเออจะแต่เราไม่เอาจริงๆอย่างนี้ได้ไหม
เรา
หรือพูดว่าอะไรอ่ะไหนบอกหน่อยดิ
มันจะเป็นอย่างนี้สมมติว่าเวลาเขาจะมาเรารู้อยู่แล้วว่าสมมติว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเรา
มาละเออ
ทำมาแต่ตัวหนูจะเป็นอย่างนี้ เล่นใหญ่
แล้วเขาจะทำยังไงเขาก็จะไปเลย
นางก็ถามว่า ทุกครั้งมึงทำแบบนี้ทุกครั้ง กูแค่จับตัวมึงเฉยๆกูแค่บางทีกูแค่จับตัวมึงมึงเป็นอะไรเข้าใจปะ
บางทีพี่ซี
มึงเป็นอะไร
มาโดนตัวฉันก็ปวดท้องอ่ะ โอ๊ยบอกมึงป่วยตลอดเวลาเลยกูแค่มาโดนตัวมึงเฉยๆกูไม่ได้จะอะไรใช่ไหมก็บอกไว้
เออเขาไม่ได้อะไรเออ
เฉยๆว่าปวดคอปวด
แต่เราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยสมมุติว่าแบบมันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะงอนไม่คุยกับเราครึ่งวัน
หรอ
หนูก็แบบอ้าวให้มันจบไป จบไป เฮ้ย นึกออกอ่ะ
แล้วเอาไหมเอาไหม
นางก็อ้าว
อ้าว
นาทีทอง นาทีทองคุณ
ไม่ใช่แบบว่าอย่างนี้แล้วหมดอารมณ์ไม่มี
ไม่มีพี่มีเป็นปะ
ก็จะรู้ว่าอันนี้คือเขาต้องละ
ต้องละเขาต้องแล้ว
ถ้าเรามัวแต่บ่ายเบี่ยงมันน่าเกลียดเกินละ
เขา ซึ่งมันเอาจริงนะคือนับกันได้เลยว่า1 เดือนแม่งมีไม่เกิน2 ครั้งเป็นปะ ใช่ไหม หนูว่ามันเป็นเรื่องอายุแบบว่าเรื่องแบบ
มันถึงเวลาเขาเองก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มาแบบอะไรมากมายก็จะแบบนานๆท
มัน แบบ แล้วหนูก็เลยแบบว่าด้วยความที่หนูแบบไม่รู้จะยังไงหนูก็เลยมีหนูไปญี่ปุ่นหนูก็บอกว่า
ี
เธอเดี๋ยวเราไปร้าน sex toy กันดีกว่า อุ๊ยผัวฟังดูแล้วตื่นเต้นกูไปซื้อนี่ค่ะปลอมค่ะ เรื่องจริง
กูไม่ได้จะซื้ออะไรที่แบบคือให้เขาไปเลย
หนูไปซื้อกระป๋อง หนูเลือกให้เลยเธออันไหนยังไงซื้อไปเลย3 อันจริงๆ
หามันแป๊บเดียวหมดยังไง
คือมันล้างได้คุณพี่อุ๊ยโซยาสเดย์เหลือเกิน
อ๋อเหรอ ขอยืมบ้างดิขอซื้อมาบ้าง
ว่าไม่ได้เธอก็ไปซื้อสิจริงๆคุณพี่มีป่ะมี เลยเพลินๆหนูแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเคล็ดลับนะ
คือ มันก็คืออ้าวถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มให้เขาไม่ได้หรือว่าแบบเขาไม่เพียงพอ
เราก็ต้อง
คือจริงๆอ่ะมันก็เติมเต็มได้แหละแต่หมายถึงว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องการมากในระดับ
extra extra
มากในระดับที่เรารู้สึกว่าเราแบบต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาความสุขที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขแบบนี้ได้ก็ทำไปเลย
ไม่ไหวนะ เราก็ต้องรู้จากผัวเราจัดการผัวเราให้เสร็จสรรพ
เล่นไปเลยจ้ะลูก แม่ให้ลูกเล่นได้เลยลูก
อีกเรื่องหนึ่งคือพูดว่าเรามีอนาคตที่ดีทุกวันนี้เพราะผัว
จริง
เป็นยังไง
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตั้งแต่เขามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่หนูมีความรู้สึกว่าบางคนอ่ะมันไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง
อืม
คือมันต้องมีอะไรที่มันแบบว่าเติมเต็มเราบ้างหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่วางแผนการเงินให้หนูหมดเลย
อืม คือเราเป็นผู้หญิงที่เก่งทำงานเก่งแต่เรื่องการเงิน
แต่ว่าเรื่องหนูว่าทุกคนมันเป็นหมายถึงว่าเราโง่เลขเนาะ
ใช่
เราโง่เลขอ่ะเราแบบว่าอีดอกเราไม่รู้เรื่องว่า
เป็นทุกคนเลยเหรอฉันนึกว่าฉันเป็นคนเดียว
มันโง่เลขมันก็จะไม่รู้ว่าไอ้เงินที่เราไอ้นี้มาต้องไป
โง่สุดๆอืม
manage ทำลงทุนทำอะไรเงี้ยเขาทำให้หมดเลย
เออเออ เออดีอ่ะ
การวางแผนการผ่อนบ้าน
เออ
ต้องทำยังไงได้บ้านเนี่ยคือมาจากผัว10กว่าละแม่พูดได้ถูก
บ้านทุกวันนี้ 10 ล้าน ยังไง
16.3
โอเคก็ บ้านเกือบ20 ล้าน
ไม่หมายถึงว่าหนูว่าไม่เคยคาดหวังหนูไม่เคยคิดว่ามันจะมีบ้านหลังแบบเท่านี้เลยราคาประมาณอย่างนี้อะไรเงี้ยในเมืองอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็คิดว่าลำดับเรามันก็ประมาณ 7-8 ล้านเราก็โอเคแล้วเราก็
อ่า
happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่าคำนวณให้หมดทุกอย่างว่ามึงมีสิทธิ์ที่มึงจะ offer สิ่งนี้ได้
คือจะดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นี้ด้วยปะแบบ
เออใช่เขา plan แล้วเราแบบมันเป็นไปได้ไงวะ แต่เขาว่า calculate มาหมดเลยแบบทำมาหมดเลยแบบทุกอย่างว่ามึงทำได้แล้วมันเป็นไปได้
คือบางทีเราทำงานอะเราก็อาจจะแบบว่าเราไม่อยากทำอะไรที่มันเกินตัวแล้วแบบเราจะเหนื่อยทีหลัง
เกินตัว ใช่
แต่คนที่ทำให้เราแบบเอ้ยมันได้ว่ะ
มันได้แล้วมันก็ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
รวมไปจนถึงการทำงานเขาก็มีส่วนมา
ใช่ เขาดูเป็น
หลังบ้านเหรอ
หลังบ้าน YouTube ให้หนูหมดเลยทุกอย่างทุกอย่างเป็นคนที่ดูให้หมดเลยแล้วก็เป็นคนที่ทำเงินจาก
หรอ
YouTube ให้หนู หนูได้เงินจาก YouTube แต่ละเดือนอะ
อ่ะผัวดีว่ะ
จากเขา เออแล้วหนูก็เลยคิดในใจว่าทำไมกูไม่เชื่อมึงแต่แรกวะ
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงนั่นแหละฝ่ายเมียเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อผัวเท่าไหร่
เออ เออ
เป็นบ้างหรือว่าตอนนี้เชื่อผัวทุกเรื่อง
เชื่อหมดเลยหนูเชื่อหมดเลย
เขาพิสูจน์มาให้เห็นแล้ว
ใช่มันถูกต้องนะมันก็แล้วจะเถียงไปทำไมก็ไม่เถียงหนู
แสดงว่ามีกฎในการใช้
ชีวิตร่วมกันใช่
ชีวิตร่วมกันมีกฎอะไรบ้าง
ก็ไม่ก็ฟังกันก็แบบนู่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยหนูแม่ผัวหนูถามว่าเคยทะเลาะกันหรือเปล่าก็บอกว่าไม่เคยเลยอะ
จริงเหรอ
มันไม่เคยทะเลาะกันเรื่องใหญ่ไง
ก็คือแบบอาจจะเถียงนิดๆแต่ไม่ใช่แบบทะเลาะ
เออแต่เราไม่ได้แบบแต่เราไม่ได้เป็นแบบ เลิกกันเลยอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเงี้ยอีดอกบางทีทะเลาะกันเรื่องแค่กูไปเช็ดโต๊ะมึง
อ่า ก็ไม่รู้จะตะโกนทำไม
เข้าใจปะโต๊ะมันโต๊ะทำงานมันห้ามแตะต้องเพราะว่ามันเป็นไม้มาจากหีแต่อะไรก็ไม่รู้
เออ <laughs>
เข้าใจปะโต๊ะทำงานอะโต๊ะแบบโต๊ะคอมพิวเตอร์อะนึกออกปะมาเช็ดให้หน่อยเช็ดปุ๊บ
เออ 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 <laughs>
ฉันพูดไปเลย ก็ขี้เกียจฟังเพราะว่าเออกูก็โดนด่าเรื่องเดิมแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่า relationship อย่างรุ่นพวกเราแม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ใช่อยู่แบบอดทนนะแต่มันอยู่แบบว่าแก้กันก่อนแต่ถ้ามันแก้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องไปอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม คือสมัยนี้รู้สึกว่าแบบคนอดทนมันความอดทนมันต่ำลง
เออเพราะว่ามันก็มีตัวเลือกเยอะ
พอมันมีอะไรพังปุ๊บก็กูไปดีกว่าอะไรเงี้ย
เออกูไปดีกว่าว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบคนนั้นอาจจะอีกแก้อีกนิดนึงเขาอาจจะดีแล้วมันอาจจะเป็นคู่แท้เราก็ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ งั้นอาจจะแบบว่าต้องมีความอดทนนิดนึง
เออ
อ่ะใครที่แบบอยากจะเอาแบบวิธีของคุณฝนไปใช้ก็ลองดูนะคะเป็นคำแนะนำดีๆเปิดเผย
ได้ค่ะ ดีตรงไหนวะไม่เห็นหรอ
ก็แบบเอ้ยบางทีเราอ่ะเราจะชอบมองไงว่าอีคู่นี้มันยังไงวะมันอะไรแล้วบางทีมันเอามาปรับกับตัวเองได้
เออ แบบเออก็จริงก็จริง
แต่ก็ไม่ใช่แบบเอ้ยเอาไปทำตามทุกอย่างเพราะว่าคู่ใครคู่มันค่ะ
ใช่ ถูกต้องคู่ใครคู่มัน
นะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะคุณฝนค่ะ
ขอบคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะโคตรจะเร็วเลยอีดอกเลิศว่ะ
ไป โคตรจะเร็ว <laughs> ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรายการมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายกับช่องอโศกมนตรีค่ะ